เธอจ้าเรามาพบกัน เธอกับฉันพบกัน สวัสดี สวัสดีค่ะเด็กๆ สวัสดีปีใหม่ ปี 2565 และสวัสดีวันเด็กย้อนหลังนะคะ เด็กๆเห็นไหมคะวันนี้คุณครูเตรียมอะไรมาให้เด็กๆ ใช่แล้วค่ะ คุณครูเตรียมให้ของขวัญวันเด็กนั่นเอง เนื่องจากวันจันทร์ที่ 17 คิดว่าโรงเรียนจะเปิดแต่ไม่ได้เปิด แล้ววันนี้คุณครูก็จะ ให้คุณครูจับของขวัญเพื่อแจกเป็นวันเด็กให้เด็กๆย้อนหลังกันนะคะ ก่อนอื่นเด็กๆทบทวนเพลงที่คุณครูสอนจำได้ไหมคะ เพลง เด็กดี10ประการ เดี๋ยวเรามาลองพร้อมกันหนึ่งรอบนะคะ พร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ เด็กเอ๋ยเด็กดีต้องมีหน้าที่10อย่างด้วยกัน เด็กเอ๋ยเด็กดีต้องมีหน้าที่10อย่างด้วยกัน หนึ่งนับถือศาสนา สองรักษาธรรมยมัน สามเชื่อพ่อแม่ครูอาจารย์ สี่วาจานั้นต้องสุภาพอ่อนหวาน ห้ายึดมั่นกตัญญู หกเป็นผู้รู้รักการงาน เจ็ดต้องศึกษาให้เชี่ยวชาญต้องมาบานไม่เกียจไม่ค้านแปดรู้จักออมประหยัด เก้าต้องซื่อสัตย์ตลอดกาลน้ำใจนักกีฬากล้าหาญให้เหมาะกับการสมัยชาติพัฒนา 10ทำตัวไหนเป็นประโยชน์รู้ว่าบุญคุณโทษสมบัติชาติต้องรักษา เด็กสมัยชาติพัฒนาจะเป็นเด็กที่พาชาติไทยเจริญ เก่งมากเลยค่ะเด็กๆต้องให้ตัวเองเลยค่ะ เด็กๆร้องได้แล้วก็ปฏิบัติตนให้เป็นเด็กดีด้วยนะคะ เด็กๆจำของขวัญวันเด็กได้ไหมเอ่ย คำขวัญวันเด็กว่าไงเอ่ย ถูกต้องเลยค่ะ รู้คิดรอบคอบแล้วก็รับผิดชอบต่อสังคมนะคะ ใครเป็นคนตั้งของขวัญเนาะ นายกรัฐมนตรีของเรานั่นเอง ชื่อว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาใช่ไหมคะเด็กๆวันนี้มาเจอกับคุณครูเดือน
สวัสดีค่ะเด็ก
แล้วก็คุณครูปอย แล้วเด็กๆพร้อมแล้วยัง เดี๋ยวคุณครูจะจับของขวัญให้เด็กแล้วนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวให้คุณครูเดือนก่อนแล้วกัน แต่มีข้อแม้ว่าจับแล้วเด็กๆก็ห้ามร้องไห้นะคะ ได้สิ่งไหนก็ต้องเอาสิ่งนั้น แล้วก็เด็กๆก็เอาไปให้น้อง บางคนก็มีน้องหรือก็มีพี่ชายก็ได้นะคะ บางคนเป็นผู้ชายแต่ได้เครื่องทำกับข้าว ก็ไม่ต้องร้องไห้นะคะ ก็ไปเปลี่ยนเอาไปให้น้องเล่นก็ได้นะคะ น้องที่เป็นผู้หญิง โอเค ถ้าพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราจะมาจับกันเลยให้เดือนก่อนดีกว่า เลือกคุณหน่อย เอาเดือน จับฉลากมาเลย
ๆคนแรกเลยนะคะ คนแรกเลยนะคะ
เดี๋ยวคุณครูจะโจทย์ให้นะคะ เด็กๆดูนะคะว่าตัวเองได้ชิ้นไหน
คนแรกเลยนะคะ
เลขที่ 18
เลขที่ 18
น้องพัฒนาพลเนาะ
น้องพัฒนาพล
ไล่ไปกอไก่ถึงพอฟันแล้วกัน เลขที่1ก็จะได้เลขที่18นะคะ
หนึ่งได้ 18ดูก่อนนะคะอยู่ไหนเอ่ย
เดี๋ยวคุณครูจดไว้ก่อน 18อยู่ตรงไหนเอ่ยตรงนี้เอง
ไป
ตรงนี้เอง
แปด
น้องกอไก่พัฒนาพลไพเราะได้เลขที่18นะคะชิ้นนี้นะคะของเล่น
อันนี้ อันนี้นะคะชิ้นนี้
แล้วเดี๋ยวคุณครูก็จะแจกในวันที่มารับนมนะคะ โอเค เอาออกไปก่อนไหม เอาไปไว้ตรงนู้น ต่อไปน้องภาคินมงคลรัตน์
กินนะคะ
ช่วยกันดูนะคะ น้องภาคินอยากได้อะไร
ได้หมายเลขที่ 24นี่ค่ะโอ้ผู้ชาย
24 โอ้ รถด้วยนะคะ ของผู้ชาย 24 นะ เดี๋ยวจดเลขจดตรงนี้แล้ว ต่อไปพัสกรสายทองเพชร
12ค่ะ
12
12นี่ค่ะคุณหมอ
12คุณหมอออกไปเลย เดี๋ยวเรากันนะ นี้นะคะของน้องพัสกรนะคะ
ค่ะ
ต่อไป
คนที่4 นะคะ
พิชยศ ได้อะไรเอ่ย
10
เลข10นะคะ
เลข10อันนี้ค่ะ
แกะเอาไปเลย ต่อไปอนาวินดีโส น้องอนาวินนะคะลุ้นซิน้องอนาวินจะได้อะไรเอ่ย
หมายเลข17ค่ะ
17 คืออะไรโอ้
จ้านี่ค่ะ นะคะ
เครื่องครัว
สวย
ต่อไปน้องสิริภักดีสวรส
หมายเลข 3
ได้หมายเลข3มาดูซิ3คืออะไรเอ่ย เตอร์บ็อกนะคะ เลขที่7นะคะ กิติพัฒน์กอบปันเมือง
15
15ได้อะไรเอ่ย
ได้รถนะคะ
โอ้รถถูกใจไหมคะ 3 คันเลย ต่อไปเลขที่8ชลัญญาคืบบุญสอน
ได้เลข7นี่ค่ะ
เลข7ต่อไปกรกนกคำนาค ได้
21 ค่ะ
เลข 21นะคะ21คืออะไรเอ่ยชูหน่อย
7 อยู่นี่ค่ะ
โอ้สีนะคะสีไม้สีเทียน
นี่นะคะ
ชอบไหมคะ สุดท้ายนาฤดีแก้วกียูน
30
30 คือตุ๊กตา
ตุ๊กตา
ตุ๊กตาอะไรคะหมีหรือ โอ้ยน่ารักมากเลยนะคะ ของครูเดือนก็จับไป10คนแล้วนะคะ เดี๋ยวคุณครูขอบอกก่อนนะคะ เลขที่นี้ไม่ได้เรียงนะคะ ครูจัดเป็นกลุ่ม A กลุ่ม B เพราะว่าอาทิตย์แรกก็กลุ่ม A จะมาก่อนนะคะ ครูก็เลยจัดตามนี้นะคะ ไม่ตามเลขที่นะคะ ต่อไปให้ครูปอย ครูปอย เดี๋ยวครูหน่อยสุดท้ายแล้วกัน ครูปอยมาจับให้น้องๆนะคะ10คนสลันทรโยนศิริได้อะไรเอ่ย
ได้เลขที่13ค่ะ
ได้เลขที่ 13 13คืออะไรเนาะ
สาม
ติ๊กตอกติ๊กตอก
อ๋อเครื่องครัวค่ะ
เครื่องครัวชอบไหมคะสลันทรน้องโบนัส น่ารักมากเลยต่อไป กมลลักษณ์พัฒนพงศรี
เลขที่5ค่ะ
ได้
ห้า
5รถนั่นเองเอาไปให้พี่ชายเล่น
โอ้
เลข5นะคะเก็บไว้ก่อน ต่อไปชยาเนสิทธิ
ได้เลขที่23 ค่ะ
23 คืออะไรเนาะ
ได้ตัวบล็อกค่ะ
ตัวบล็อกเอาไปต่อ ต่อไปณัฐการบุญมา ได้อะไรเอ่ย
เลขที่ 19ค่ะ
19นะคะคือ
ได้ เป็นสีนะคะ
สีนะคะไประบายสี ต่อไปแพรไพรินพัวแพง
ได้เป็นเลขที่2ค่ะ
เลขที่2คืออะไรเนาะ
เครื่องครัวค่ะ
เครื่องครัวถูกใจนะ เด็กหญิง ต่อไปผ่านไป15คนแล้ว อีก5คนชวนากรม่วงกล้วย
ได้เลขที่11ค่ะ
11คือติ๊กตักติ๊กตักติ๊กตัก ว้าวมีโซฟาด้วยมี ไม่ใช่สิ ตู้กระจก <laughs> กระจกแต่งตัว ดูค่ะ เลขอะไรนะตะกี้
11
11เนาะ พิชยะวงแสง
เลขที่29ค่ะได้ตุ๊กตาหมี
29ตุ๊กตาหมีด้วย พุทธิเมธจำนงบุญติ๊กตอกติ๊กตอกได้เลขอะไรเนาะ
เลขที่14ค่ะ
14คือ14คือ
เครื่องครัวค่ะ
เครื่องครัว ไปทำกับข้าวให้คุณแม่ต่อไปการตีพัฒน์โทษนะคะการตะพิษพรหมิน
ได้เลขที่10
เลข
เลขที่4 ค่ะ
4 ค่ะ4คือ ช่วยกันหาติ๊กตอกติ๊กตอก
อ๋อได้รถ
โอ้ได้รถคันใหญ่ด้วย สุดท้ายณชกรทิกะ คืออะไรเนาะ
เลขที่ 28ค่ะ
28 คือ
ได้ตุ๊กตาหมีค่ะ
ตุ๊กตาหมีตัวใหญ่เลยนะคะ น้องฟินิกซ์นั่นเองต่อไป มาคุณหน่อยสุดท้าย
ที่คน
จดนะ
ไปถ่าย
ลุ้นนะคะอ่านชื่อ คนแรกใครเอ่ย
เด็กชายภูดิตเหรียญทิพย์เจริญค่ะ
โอเคน้องภูดิตได้เลข20 20คือ สีสมุดเอาไว้วาดรูปเล่นนะคะแล้วก็สีระบายงานส่งครูนะคะ
ต่อไปค่ะเด็กชายภัทรดนัยสุขมาค่ะ
พัทรดนัยสุมา อยู่ไหมเอ่ยเลขอะไรคะโอ้27โซฟา
ต่อไปเด็กหญิงธัญรัตน์แซ่ฮื้อค่ะ
น้องธัญรัตน์เลขที่หนึ่งเลยอันแรก คืออะไรเนาะ โอ้
ต่อ
รถตักดินใช่ไหม เก็บไว้ ต่อไป
ต่อไปค่ะ เด็กหญิงดามิสาตาทิพย์ค่ะ
น้องเจ้าขาได้เลขที่ 25 นะคะ โอ้ สิ่งสวยงามไว้แต่งหน้านะคะ
ต่อไปเด็กหญิงอินทิราแก้วปันค่ะ
ต่อไป 26 ค่ะ ตรงนี้ออกหมดเลย โอ้ รถตักดินคันใหญ่
ต่อไปนะคะ เด็กหญิงไอรดาสารโคกสูงค่ะ
8 ค่ะ ไอราดา 8 อยู่ในนอกโอ้ กระทะ เอาไปทอดไข่ นะคะ อันนี้นะ ของเกือบหมดละ ของรางวัลเกือบออกหมดละ
ต่อไปเด็กหญิงธีรดากล้ากสิการค่ะ
ไหนนะสุดท้าย 6 หรือ 9 9 6 ออกแล้วใช่ไหม 9 ไหม
ค่ะ
อ้าว 9 นะคะ โอ้ รถอะไรเนี่ย รถแข่ง เหลือรางวัลกี่อย่างนะ 3 ไหม โอ้ 3 อย่าง แต่ 3 คนนะคะ ลุ้นลุ้นลุ้น
ต่อไปนะคะ เด็กหญิงพฤษณาบุญยรัตน์พันธ์ค่ะ
ติ๊กตอกติ๊กตอก22 ค่ะ เกิร์ลบ็อกนะคะ
22
น้องอะไรนะ ใคร ไอราดาไม่ได้กฤษณา น้องตุ๊กตา เหลือ 2 คนสุดท้าย
ต่อไปนะคะ พาพิมลทองมาค่ะ
พาพิมลทองมา 16 ค่ะ
16
16 เลขดีวันครู โอ้ แกะออกก่อน จะได้เก็บไปเลยในตัว รถนะคะ
ต่อไปนะคะ
สุดท้าย
คนสุดท้ายนะคะ เด็กหญิงชัญพัฒน์พงไพจิตรค่ะ
ชัญพัฒน์เหลือสุดท้าย ไม่ต้องจับแล้ว อะไรนะ ตู้สวยงาม
16
ตู้แต่งหน้า ตู้กระจกนะคะ 6 ใช่ไหมคะ 9 6 โอเคนะคะ เด็กๆพอใจไหมคะ ของเล่นของตัวเองที่คุณครูจับให้เด็กๆนะคะ ผมเชื่อว่าเด็กๆถูกใจกันทุกคนเลยนะคะ เดี๋ยวรอวันที่แจกนมนะคะ คุณครูก็จะฝากไปให้กับผู้ปกครองนะคะ ให้เด็กๆไปเล่นที่บ้านนะคะ แล้วสุดท้ายนี้คุณครูก็ขอฝากท่องคำกรแล้วเด็กๆจำกันได้ไหมคะคำกรอักขยานะคะ อันหนึ่งรอบนะคะ เด็กเอ๋ยเด็กดี ไม่ใช่โทษที เด็กเอ๋ยเด็กน้อย ความรู้เรายังด้อยเร่งศึกษา เมื่อเติบใหญ่เราจะได้มีวิชาเป็นเครื่องหาเลี้ยงชีพสำหรับตน ได้ประโยชน์หลายสถานของการเรียน จงภาคเพียรเรียนเถิดจะเกิดผล ถึงลำบากตรากตรำก็ยอมทน เกิดเป็นคนควรหมั่นขยันเรียน นะคะ ครูขออวยพรให้เด็กๆเป็นเด็กดีกันทุกคนนะคะ เป็นเด็กดีของคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยาย ของคุณครูแล้วก็ของประเทศชาตินะคะ สุดท้ายนี้ครูก็ฝากให้เด็กๆดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะคะ ล้างมือบ่อยๆ สวมใส่แมสเหมือนของคุณครูนะคะ แล้วเดี๋ยววันไหน โอกาสดีโรงเรียนจะได้เปิดเราจะได้เจอกันนะคะครูคิดถึงเด็กๆกันทุกคนเลยนะคะ สวัสดีค่ะ